กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRT Channel คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ บอมครับ วันนี้เรามาในประเด็นเรื่องของการหาทองนะครับ ดูทองผมเฟ้อมาก มาเริ่มกันที่ง่ายๆ จากหาทองอันดับแรกนะครับ นี่กิจกรรมประจำวันนะครับ เราก็จะได้ทอง ถ้าเราทำครบทุกรายการนะครับในนี้ เราก็ได้ทองประมาณ 250 ต่อวัน ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ 1 นะครับ ส่วนที่ 2 เราก็ได้จากการเล่นนะครับ เล่นแบบปกติก็ได้ประมาณ 80 100 ถ้ามี skin ก็จะได้ 100 ทองต่อ 1 แมตช์ อย่างเสริมก็จะเป็นการ์ดคูณทองครับ การ์ดคูณทองอันนี้ก็จะคูณสูงสุดต่อสัปดาห์นะครับ เป็น 1,500 ทองต่อสัปดาห์นะครับ นี่ อันนี้ใช้ได้ 7 วันนะครับ แต่ผมเล่นก็จะประมาณวันเดียวก็เต็ม 1,500 แล้วครับ เล่นบ่อย <laughs> ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่อันนี้จะเป็นของ 3 วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 4 แมตช์ในอัตราชนะนะครับ ก็จะเพิ่มเงินให้เราเป็น 100% ครับ บวก 100% ก็ถ้าเราได้เล่นต่อแมตช์วันธรรมดาใช่ไหม ได้ 100 มันก็จะเพิ่มไปเป็น 200 กว่าต่อ 1 แมตช์นะครับ ต่อการชนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนกับอันแรกครับ แต่อันนี้เป็นวันเดียวสูงสุดได้ 1,500 ต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการชนะเพิ่มทองต่อแมตช์นะครับ ถ้าชนะก็เพิ่มทองให้เราส่วนนี้ก็จบกันไปครับ ไปกันเร็วๆกันเลย แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะได้จากการที่เรามีของที่เป็นของวาร์ปนี่เดี๋ยวรับให้ดู นี่ 3 วันนะครับ เดี๋ยวรับวันเดียวให้ดู นี่เราก็ได้มา 30 ทองนะครับ ส่วนถ้า 7 วันนี่ก็จะได้ประมาณ เดี๋ยวเอา 3 วันก่อน 3 วันได้ประมาณ 90 ได้ 30 เหมือนเดิม ส่วน7วันล่ะ 7วันได้220นะครับ ของวาร์ปก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ skin ครับ นี่ skin ยูดอลล่าครับ ฟรี1วันนะครับ มันก็จะได้ไป30ครับ แล้วก็เอา30คูณ สิ่งที่เรามีครับ เมื่อกี้ผมมี13มี14ใช่ไหม30คูณ14 30คูณ14ได้420นะครับ สำหรับคนที่มี skin แล้วก็สะสมมันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนมากมันก็จะเป็น30นะครับ เพราะเราไม่ค่อยได้ พวกแร่ ไม่ใช่แร่ดิ พวกให้ skin นานๆครับ อย่าง3วัน7วัน นี่ อย่าง3วันนี่มันก็จะได้90นะครับ ส่วน7วันมีเหรอ มี นี่7วันก็ได้220 210ทองต่อ1 skin นะครับ ถ้าเรามีเยอะ ก็คูณเข้าไปครับ สำหรับการหาทอง มันก็จะมีประมาณนี้ และอีกอย่างครับ อีกอย่างอยู่ใน ร้านค้าครับ ก็จะเป็นการเล่นสล็อตนะครับ นี่อันนี้เลย เห็นไหม300ส่วนอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีฮีโร่นะครับฮีโร่ลืมไป อันนี้เมื่อกี้ skin นะครับ ถ้าเรามีฮีโร่ซ้ำ แต่ผมไม่มีฮีโร่ที่เขาแจกอะดิ เดี๋ยวสุ่มลิงให้ดูก็ได้ครับ เอาอันนี้ออกก่อน ข้ามแอนิเมชัน เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับเราได้ลิงมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ประมาณ 10,000เมื่อกี้ครับ 10,600 กว่าบาท สำหรับได้ฮีโร่ซ้ำนะครับ ถ้าเป็นการสุ่มแบบนี้นะ มาดูราคาลิงกันครับ ฮีโร่ นักสู้ลิง นี่ครับ ราคาเต็มมัน 32,000 ครับ ได้มา 10,600 ก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 32,000 หาร 10,600 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 30% ของ ฮีโร่นะครับ ของเงินของทองที่ใช้ซื้อฮีโร่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนถ้าอยากได้ ฮีโร่ซ้ำเร็วๆ เราก็ต้อง สะสมตั้งแต่ตัวที่มี ราคาถูกนะครับ ราคาถูกไปหา มากนะครับ สำหรับผมนะสำหรับผม ผมจะเก็บเป็นเบนอลูกาดจูล่ง ไปพวกนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนเฟย่านี่เติมเอานะครับ เพราะ เขาไม่มีขาย นี่ พวกชูเก็บพวกใช้ทองน้อยๆไปก่อนนะ ส่วนพวกใช้ทองมากๆนี่เราก็เก็บ 3 อาทิตย์ ใช่แบบ3 อาทิตย์น่าจะได้อาทิตย์ละ 1,500 ใช่หรอ เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ได้แหละ ถ้าเราเล่นบ่อยนะ สำหรับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ค่อยๆเก็บไปครับ บางทีเขาก็แจกนะครับนี่อย่างเช่นโอเดตนี่ แต่ก่อนเขามีให้ซื้อนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีให้ซื้อแหละ ก็มีหลายตัวอยู่นะ ที่เขาเอาไปจัดเก็บไว้ แต่ก่อนโอเดตก็ใช้ทองนะครับ เดี๋ยวนี้ใช้ตรัง ใช้เงินจริงในการซื้อนะครับ ส่วนฮีโร่แจกก็จะมีนี่ครับ กูดไม่ใช่หรอวะ ไม่น่าใช่ครับ ฮีโร่แจกจะเป็นฮีโร่ที่คนไม่ค่อยเล่น นี่อย่างเช่นฟารามิดนี่ครับ ฮีโร่แจก แล้วก็ อันนี้เขาก็แจกนะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ จะพูดถึงตัว นักมวยครับ นี่ปากิโต้แจกนะ ไม่จำไม่ผิดนะ นี่ตัวนี้แจกแน่นอนนี่ฮีโร่ฟรีนี่ คนไม่ค่อยเล่นนะ นี่แหละ ก็ถ้าเล่นบ่อยๆ ก็จะรู้ทริคจับทางได้ง่ายๆ ครับ สกินก็ รอเวลาแป๊บนึงครับ ทำกิจกรรมเอา ก็จะได้เกือบทุกสกินแหละ ถ้าใครอยากได้เวล <laughs> ถ้าใครอยากได้แล้วก็ใช้สกินใช้เงินนะครับ เติมแป๊บเดียวก็ได้แล้ว สำหรับวันนี้ก็ จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ดูมาถึงท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TRT ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม บาย